คงมีเพียงคำอวยพรที่อยากจะขอให้เธอได้พบได้เจอเรื่องราว ดีๆในชีวิตเธอ เพียงเท่านี้ สุขสันต์ วันเกิด เธอช่วยยิ้มหน่อยได้ไหม สุขสันต์วันเกิด ต่อจากนี้ไม่ว่าเธอจะเจอ อะไรแค่อยากให้รู้ไว้ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้จะรออวยพรทุกปีไม่มีวันหายไป
ตลอดระยะเวลาที่ได้รู้จักกันได้รับการอุปถากอุปถัมภ์จากพี่แอลและพี่อีทและพี่สุนทรและน้องอ๋อง โดยเฉพาะพี่แอลนั้น นะเป็นผู้ที่มีความ สม่ำเสมอมีความรักมีความเมตตาในพระมหาทั้งหลาย เป็นญาติ ยิ่งกว่าญาติคำว่าญาติยิ่งกว่าญาติคือเป็นญาติธรรมแต่อันนี้เป็นญาติพี่น้องที่มีสายธรรมอยู่ด้วยกัน สายธรรมนั้นก็คือมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อคุณยายหลวงปู่อยู่ในใจก็คือเป็นสายธรรมกาย เพราะฉะนั้นพี่แอลจึงถือว่าเป็นญาติธรรมอย่างแท้จริง แต่จะเป็นญาติต้องมีกุลบุตรกุลธิดาได้บวช แต่พี่แอลนั้นได้ ดูแลพระภิกษุสามเณรเหมือนกับเป็น ลูกเป็นญาตินะเป็นพี่เป็นน้อง เพราะฉะนั้นนะพี่แอล และครอบครัวนะพี่อีทพี่สุนทรน้องอ๋องก็จึงเป็นญาติยิ่งกว่าญาติ
ให้โยมพี่แอลแล้วก็ครอบครัว นะสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะให้พี่แอลแข็งแรงมีธรรมะสว่างไสวให้ทุกๆคนเลยนะให้ได้บุญกับหลวงพี่ที่ได้ตั้งใจนั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอทั้งเช้าสายบ่ายค่ำ เอาบุญนี้ส่งให้พี่แอลแล้วก็ทุกๆคนนะ ทั้งพี่อีทพี่สุนทรนะทั้งหมดเลยที่อุปการะ ชุดพระมหาทุกๆรูป
ขอเจริญพรโยมพี่แอลจิรภาบุญยบุตรผู้เปรียบประดุจเป็นพี่สาวของพระมหาที่คอยดูแลอุปถัมภ์ ค้ำจุน กับพระมหาทุกๆรูป โยมพี่เป็นผู้ที่มีจิตใจงาม จะคอยให้กำลังใจและดูแลทั้งสุขภาพและก็ดูแลทั้งจิตใจ
27 สิงหาคม เป็นวันธรรมชัย เป็นวันคล้ายวันเกิดของโยมพี่แอ๊ว จิราภาบุณยบุตร โยมพี่ ผู้ที่คอยเป็นห่วงเป็นใย พี่ๆน้องๆ มหาปรริญญาทั้งหลาย ผู้ที่คอยอุปถากอุปถัมภ์ขอให้โยมพี่รู้ว่า ท่านมีความเดือดร้อนหรือประสงค์สิ่งใดแล้วที่มีความจำเป็นต่อสมณบริโภคโยมพี่จะไม่เคยดูดายสิ่งนั้น ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพแห่งความประทับใจของหลวงพี่แล้วคณะสงฆ์ทุกรูปเป็นห่วงเป็นใยบางครั้งเนี่ยหลวงพี่มีความรู้สึกว่าเป็นห่วงเป็นใย ยิ่งกว่าแม่เป็นห่วงเป็นใยยิ่งกว่าพี่ถือเป็นอุปถายิกาของคณะสงฆ์ เป็นอุปถากแก้วของพระพุทธศาสนา
เป็นที่รักของพระภิกษุสามเณร การที่เป็นที่รักได้เนี่ยเราจะต้องมีคุณงามความดี คุณงามความดีอย่างหนึ่งที่หลวงพี่เห็นมาตลอดก็คือพี่แอ๊วเนี่ยได้ทุ่มเท ชีวิตจิตใจ ในการอุปถากอุปถัมภ์ ดูแลพระภิกษุสามเณรอย่างเต็มที่เต็มกำลัง โดยเฉพาะเวลาที่เจ็บไข้ได้ป่วย ก็พาไปหาหมอหาอยู่หายารักษา ซึ่งบุญเนี้ยเป็นบุญพิเศษ เป็นบุญใหญ่ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า ถ้าใครต้องการที่จะ ดูแลอุปถากพุทธองค์ ก็ให้ไปดูแลอุปถากพระภิกษุผู้เจ็บไข้ได้ป่วยเถิด ซึ่งพี่แอลก็ได้ทำบุญเนี้ยมาตลอด ก็เป็นสิ่งที่ หลวงพี่ก็อนุโมทนาแล้วก็ รู้สึกปลื้มใจกับบุญใหญ่นี้ของพี่แอลไปด้วย แล้วก็ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้ดูแลพระภิกษุสามเณรเป็นอย่างดี
พอได้พูดถึงชื่อของโยมพี่แอ๊ว ก็ทำให้ระลึกนึกถึงเรื่องราวในอดีตในพระบาลีนั้นได้กล่าวถึงนางวิสาขาเอาไว้ว่า ถ้าคนในเมืองนั้น มีการกระทำบุญใดๆก็ตามจะต้องเชิญนางวิสาขาไปเป็นประธานหรือไปร่วมงานบุญถ้างานบุญใดไม่มีนางวิสาขางานบุญนั้นก็จะกล่อยงานบุญนั้นก็ไม่สมบูรณ์แบบหากขาดโยมพี่แอ๊วไปแล้วงานนั้นก็เหมือนว่าไม่สมบูรณ์หรือยังขาดอะไรไปบางอย่าง เพราะว่าทุกงานบุญ ก็จะเห็นโยมพี่แอ๊วมาเป็นประธานบ้างมาเป็นผู้ร่วมงานบ้างทุกครั้งที่จัดงานบุญแล้วเห็นโยมพี่แอ๊วก็ทำให้งานบุญนั้นสมบูรณ์แบบประดุจกับคนในยุค ของพุทธกาลที่จะต้องเชิญนางวิสาขามาร่วมงานบุญ
อะไรแค่อยากให้รู้ไว้ว่าฉันยังอยู่ ตรงนี้จะรออวยพรทุกปีไม่มีวันหายไป
ในวาระวันคล้ายวันเกิดนี้ สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้า ไม่มีประมาณ สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพของพระธรรมอันไม่มีประมาณ สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพของพระสงฆ์อันไม่มีประมาณสทาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีมีมงคลทั้งหลายจงบังเกิดขึ้นแก่พี่แอ๊ว
ให้แข็งแรงให้อายุยืน ด้วยอานิสงส์ที่ดูแลพระภิกษุสงฆ์ทั้งสุขภาพ กายสุขภาพใจอุปถัมภ์อุปถัมภ์อย่างดี ให้สุขทั้งกายทั้งใจทั้งหลับทั้งตื่นยืนเดินนั่งนอน
ให้ถึงพร้อมด้วยที่สุดแห่งรูปสมบัติที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติที่สุดแห่งคุณสมบัติ นึกคิดปรารถนาสิ่งใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยบุญกุศล ขอความปรารถนานั้นจงสำเร็จผลดังกมลที่มุ่งมา่ปรารถนาไว้ดีแล้วจงทุกประการ
เมื่อถึงคราวประพฤติปฏิบัติธรรมก็ขอให้ปฏิบัติได้โดยง่ายโดยสะดวก ให้ได้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในที่สว่างไสวได้โดยง่ายบรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย
ติดตามมหาปูชนียาจารย์สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกประการเทอญ
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจจังสิทธิราโภนิรันตรังสัพพสิทธิภวันตุเต
แค่อยากให้รู้ไว้ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ จะรออวยพรทุกปีไม่มีวันหายไป